หลังจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.สนองพระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการเร่งหาวิธีบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับทีมข่าวสำนักข่าวไทยได้ลงไปตรวจสอบดูสภาพปัญหาโรงเรียนเหล่านี้พบว่าบางแห่งมีคุณครูเพียงแค่คนเดียวต้องรับภาระทุกเรื่องและสอนทุกวิชาในทุกชั้นเรียนติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ครับ
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้
บรรยากาศการเข้าแถวเคารพธงชาติที่โรงเรียนบ้านคอวังอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเงียบเหงาไม่คึกคักเหมือนโรงเรียนอื่นๆเพราะมีนักเรียนเพียง 15 คนแม้ที่นี่จะเป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชุมชนมากว่า 70 ปีเคยมีครูสอนครบทุกชั้นเรียนแต่ช่วง 4 ปีหลังมานี้เหลือครูเพียงคนเดียวเสี่ยงต่อการถูกควบรวมให้ไปเรียนร่วมกับโรงเรียนอื่นๆเด็กส่วนใหญ่จึงไปเรียนในเมืองกันหมดที่เหลือเป็นเด็กที่ยากจนไม่มีทางเลือกแม้จะมีครูไม่เพียงพอแต่พวกเขาก็ชอบเรียนที่นี่เพราะใกล้บ้านและมีครูเอาใจใส่ให้ความช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง
นี่ที่โรงเรียนนี้ก็ดี
นี่ยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ครูว่าเข้าไปหาทุนมาให้ หาทุนแล้วก็ให้กินฟรีวันละ10 บาท
นักเรียนทั้ง 15 คนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 จนถึงประถม 6 เรียนรวมกันผ่านครูตู้หรือระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นหลักเพราะครูที่มีเพียงคนเดียวต้องรับผิดชอบทุกหน้าที่ทั้งงานบริหารและงานด้านต่างๆการสอนหนังสือให้ครบ8สาระวิชาบางครั้งอาจทำได้ไม่ทั่วถึงจึงต้องชวนภรรยาตัวเองซึ่งเป็นครูมาก่อนมาช่วยสอนเสริมอีกแรงหวังให้เด็กมีคุณภาพและสอบผ่านมาตรฐานของสพฐ.
มันต้องแยกเพราะ อย่างกับเราเปิดป.3 ไว้ป.1 ป.2 อนุบาลเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องตรงนี้เขาไม่ทันแน่เพราะว่า IQ เขาหรือว่าสมองเขาอายุสมองเขาคือระดับของเขามันก็อยู่ระดับหนึ่งมันไม่ทัน เนี่ย เราต้องเข้าเสริม คือบางครั้งเนี่ยพออาจารย์ไปอบรมทีนี้เราเหลือคนเดียวอะ คนเดียวทีนี้วิ่งห้องนู้นบ้างห้องนี้บ้างอย่างเงี้ย ถามว่าเวียนหัวไหม <laughs> เต็มเต็ม
แม้ครูจะพยายามดิ้นรนไปชวนอาสาสมัครมาช่วยสอนแต่เกณฑ์การวัดมาตรฐานคุณภาพเด็กที่ใช้เหมือนกันทั้งโรงเรียนขนาดเล็กและขนาดใหญ่โดยไม่ได้คำนึงถึงความพร้อมของเด็กในแต่ละพื้นที่ทำให้การสอบวัดคุณภาพในบางวิชาไม่ผ่านมาตรฐานกลายเป็นจำเลยของเขตพื้นที่การศึกษา
เราก็เสียชื่อ ว่าเราสอนยังไงเด็ก ไม่ผ่านเกณฑ์เด็กได้คะแนนต่ำ แต่เขาไม่มาคิดเลยว่าเราอยู่คนเดียว ธรรมดาแค่ไม่ตรงเอกนี่ก็แย่กันอยู่แล้วนะสมมุติว่าเราสอนคณิตแต่เราไม่ได้จบคณิตมาก็ยังว่าแย่อยู่แล้ว นี่ครูคนเดียวแล้วเราต้องสอนทุกสาระ
นอกจากโรงเรียนบ้านคอวังแล้วยังมีโรงเรียนขนาดเล็กอีกจำนวนไม่น้อยที่เผชิญกับปัญหาเดียวกันเพราะในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศที่มีกว่า 15,000 แห่งยังขาดผู้บริหารซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ในการพัฒนาโรงเรียนอยู่อีกกว่า 2,200 แห่งส่วนครูผู้สอนก็มีไม่ครบชั้นเรียนนี่จึงเป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ท้าทายการปฏิรูปการศึกษาในครั้งนี้ Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน